มาครับทีนี้ โอเค ก็จะเรียนรู้ในส่วนของเรื่องของไฟฟ้าก่อนเนาะ เพราะว่าหนูจะต้องทำกับไฟนะครับก็ครูก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก นะครับไฟฟ้านะครับจะมีอยู่สองประเภทหลักๆนะครับโดยที่เราจะรู้จักกันนะครับก็คือจะมีเป็นไฟฟ้ากระแสตรงและก็ไฟฟ้า กระแสสลับมันมีความแตกต่างในแง่ของการไหลของไฟฟ้า นะครับ ทีนี้ถ้าไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ย เป็นไฟฟ้าที่ไหลในทิศทางเดียวเสมอ นะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกถ่านไฟฉายนะครับพวกพลังงานแสงอาทิตย์พวกแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับอะแดปเตอร์พวกนี้นะครับที่จะเป็นพวกไฟฟ้ากระแสตรงหรือถ้านักเรียนนึกภาพไม่ออกก็พวกถ่านที่ใช้กับรีโมทนะครับพวกนั้น นะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอกันในพวกอุปกรณ์ที่เป็นโทรศัพท์มือถือบอร์ด Arduino Node mcu คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนของคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะผ่านหม้อแปลงก่อนเนาะจากไฟฟ้ากระแสสลับมาเป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ประมาณนี้ข้อดีก็คือให้พลังงานที่คงที่นะครับใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้หลากหลายนะครับ ข้อเสียนะครับคือมันส่งได้ไม่ไกลนะครับมันมี ข้อจำกัดในเรื่องของการจัดส่งในระยะไกลๆอ่าอันนี้คือกระแสตรงเนาะถัดมาเป็นไฟฟ้ากระแสสลับไฟฟ้ากระแสสลับคือไฟฟ้าที่เราใช้ตามบ้าน นะครับตามบ้านเรือนของเรา โดยมาตรฐานของประเทศไทยนะครับเราใช้ไฟที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ การได้มาซึ่ง ไฟตรงนี้นะครับก็คือจะได้มาจากเครื่องปั่นไฟ หรือ generator นะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอพวกหลอดไฟทีวีตู้เย็นอะไรประมาณนี้นะครับหลักๆเลยเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรานั่นแหละ ข้อดีของมันคือส่งได้ไกลนะครับ และก็การดูแลก็จะง่ายกว่านะครับประหยัดกว่านะครับ คือจริงๆไฟฟ้ากระแสสลับนี่มันเป็นไฟฟ้าที่อันตรายนะครับถ้าเปรียบเทียบโวลต์ต่อโวลต์กับ ดี ซี แต่ว่าเนื่องจากว่าต้นทุนของ ดี ซี จะสูงกว่า นะครับและการส่งไปได้อย่างไกลๆเนี่ยมัน ทำให้เอ่อแม่เขาเรียกว่าอะไรต้นทุนมันสูงนะครับ พูดง่ายๆต้องใช้ไฟสายไฟที่มีขนาดที่มัน ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไฟฟ้ากระแสสลับนั้นนะถ้าเราอยากจะเพิ่ม โวลต์ของมันเนี่ยเราก็จะมีหม้อแปลงเนาะที่มันราคาถูกกว่า นะครับอันนี้ก็คือหลักเหตุและผลก่อนละกันเนาะทีนี้ระดับแรงดันนะครับระดับแรงดันหรือเราเรียกกันว่าโวลต์เนี่ยแหละเรามาดูซิว่ามันอันไหนมันอันตรายต่อชีวิต ของเรานะครับ มันจะมีนะครับถ้าต่ำกว่าสามสิบโวลต์เนี่ยทั้งสองประเภทเลยเนี่ยคือจะปลอดภัย นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า เอ ซี หรือ ดี ซี นะครับแต่ถ้าเป็นในลักษณะของสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับหรือมากกว่าซึ่งปกติถ้าหากเราวัดไฟกับบ้านเรือนของเราเขาจะปล่อยกระแสมาที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตรงนี้ก็คืออันตรายถึงชีวิตนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือแรงดันนะครับ ถ้าเป็นในประเทศไทยก็จะมี สอง ประเภทครับ ก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แต่ถ้าเป็นบางประเทศ เช่นอเมริกา ญี่ปุ่นเขาจะใช้ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ ทีนี้ความเชื่อมโยงมันเกี่ยวอะไรกันนะครับ การใช้ Node mcu ในการสั่งงานเนี่ย เราจะต้องจำเป็นจะต้องมีตัวหนึ่งครับเขาเรียกว่า Relay นะครับ มันเป็นตัวเชื่อมนะครับ หรือพูดง่ายๆมันเป็นสวิตช์นะครับที่ Node mcu เนี่ยจะสั่งการผ่าน Relay เนี่ยเพื่อจัดการกับไฟนะครับ โดย Node mcu เนี่ยเป็นไฟกระแสตรงในการทำงานนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแรงดันที่ สามจุดห้า เอ้ย สามจุดสาม หรือ ห้า โวลต์นะครับ โอเค Node mcu เนี่ยทำหน้าที่เพียงแค่ส่งสัญญาณไปยัง Relay นะครับ ให้ Relay ทำงาน ไม่ใช่ Node mcu เลี้ยงไฟนะครับ เพียงแค่ว่าส่งสัญญาณให้ Relay เนี่ยทำหน้าที่เป็นสวิตช์เปิดหรือปิดนะครับ อันนี้หนูก็อ่านเอา โอเค หลักการทำงานของไฟฟ้าแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ ถ้าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณครูยกตัวอย่างมานี่ก็คือหลอดไฟเนาะ ถ้าภาษาภาษาเขาเรียกอะไรอะ การไฟฟ้านะเขาเรียกว่าโหลดนะ ทีนี้มันก็จะมีตัวนำไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็คือสายไฟ ปกติแล้วถ้ามันจะครบวงจรก็คือสายไฟเราต้องมีสองเส้นนะครับ ทำให้มันเกิดการไหล ถ้าหากมีสายไฟเส้นเดียวมันจะไม่เกิดการไหลของวงจร เขาเรียกว่าวงจรเปิด แต่ถ้าวงจรเป็นแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าวงจรปิด ก็คือมีในส่วนที่เป็นแหล่งพลังงานไปเลี้ยงอย่างอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็คือหลอดไฟนะครับ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของ ดี ซี นะครับ ดี ซี กระแสตรงนะครับ แหล่งพลังงานก็จะเป็นแบตเตอรี่อย่างเงี้ยครับ ทางขวามือเหมือนกันครับ แต่ตรงนี้จะเป็น เอ ซี นะครับ สัญลักษณ์เขาก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ โดยเขาจะมีสวิตช์ตรงนี้ครับ ทำให้สายไฟสองเส้นนี้มันติดมันต่อกันนะครับ ถ้าหากสมมติว่าสายไฟตรงเนี้ยมันต่อกันแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเกิดไฟที่มันสว่างนะครับ ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือว่าเราจะใช้ Relay เนี่ยมาควบคุมแทนสวิตช์ตรงนี้นะครับ โดยเราจะสั่งการนะครับจาก Facebook Messenger ผ่าน ThingSpeak เข้ามาสั่งงานตัวนี้ Node mcu ของเรานะครับ ที่คอยรับค่านะครับ โดยที่เราตั้งค่าไว้อาจจะเป็น ศูนย์ กับ สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็สั่งการให้ตัวนี้ครับทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ เพื่อให้วงจรมันครบนะครับ เขาเรียกว่าวงจรปิดนะครับ ไม่ใช่วงจรเปิดนะ วงจรปิดเนี่ยคือว่าทุกเส้นเนี่ยวิ่งหากันได้หมด แบบนี้ครับ เป็นกลมๆแบบนี้ อันนี้เขาเรียกวงจรปิดนะครับ ทำให้เกิดแสงสว่างของหลอดไฟนะครับ โดย Relay ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ ทีนี้มาดูคำอธิบายของรีเลย์ที่เราเจอกันตามท้องตลาดนะครับ ก็จะมีข้อความบนอุปกรณ์แบบนี้นะครับ หน้าตามันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนรถนะครับ โตโยต้ากับ Honda มันก็จะไม่เหมือนกัน แต่มันก็คือรถเหมือนกัน รีเลย์ก็เช่นเดียวกันครับ ก็คือทำหน้าที่เหมือนกัน แต่ว่าลักษณะหน้าตามันก็อาจจะไม่เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูความหมายครับ ในส่วนของรีเลย์ตัวนี้มันจะมีคำว่า ห้า โวลต์ ดี ซี ห้า โวลต์ ดี ซี ตรงนี้คืออะไร คือรีเลย์ตรงนี้ทำงานโดยใช้แรงแรงใช้แรงดันไฟฟ้ากระแสตรง เห็นคำว่า V ดี ซี ไหมครับ โวลต์ ดี ซี นะครับ ห้า โวลต์ในการควบคุมการเปิดปิดหน้าสัมผัส ในเนี้ยมันจะมีสนามแม่เหล็กตัวหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติเราปอดป้อนไฟเข้าไป ห้า โวลต์ มันจะเกิดทำการเป็นเหมือนลักษณะของการของสวิตช์นะครับ ซ้ายกับขวาประมาณนั้นนะครับผม ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดด้านบนนี้ก็คือเขาจะพูดว่านะครับเขาจะอธิบายถึงว่าเฮ้ยสวิตช์ตัวเนี้ยสามารถรองรับไฟแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะ list ลงมานะครับเขาบอกว่ากระแสไฟ สิบ แอมป์นะครับ สิบ แอมป์เนี่ย สองร้อยห้าสิบ โวลต์เนี่ยคือไม่เกินนะครับ ยกตัวอย่างถ้าเป็นที่หนูใช้ประจำก็คือจะเป็นพวกเครื่องเตารีดอย่างเงี้ยก็คือ สิบ ตัวนะครับ สิบ ตัวโดยโดยเฉลี่ยนะครับอันนี้คือโดยโดยเฉลี่ยนะครับก็คือ สิบ ตัวอย่างเงี้ยถ้าเป็น สิบเอ็ด ตัวมันก็จะไม่สามารถที่จะทำงานได้หรือมันอาจจะไหม้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะดูที่ที่ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ นะครับโวลต์ เอ ซี อย่างเงี้ยครับ สิบ แอมป์แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราเปิดปิดไฟเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันไม่ถึง หนึ่ง แอมป์หรอกครับอ่ะตรงนี้หนูก็ลองอ่านเอาเองเนาะทีเนี้ยนะครับรีเลย์มันจะมีในส่วนสองฝั่ง ฝั่งที่หนึ่งคือฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้คือฝั่งที่รับค่ามาจาก Node mcu ส่วนฝั่งนี้คือเป็นฝั่งสวิตช์ครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สามช่องนะสามช่องคือยังไงบ้าง เอ้ากูกดผิด ขออภัย ขออภัย สักครู่ สักครู่ อ่ะสามช่องทำหน้าที่อะไรบ้าง จะมีช่องคอมนะครับ เป็นช่อง เป็นจุดเชื่อมนะครับ เชื่อมต่อทั้งหน้าสัมผัสนะครับ ใช้สำหรับควบคุมก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้ตรงนี้มันต้องมีอยู่แล้วหนึ่งเส้นนะครับ เป็นลักษณะของจุดรวมนะครับ คุณจะมาฝั่งนี้ก็ได้ หรือคุณจะมาฝั่งนี้ แต่ตรงนี้คือจะเป็นจุดที่ที่ที่เป็นเชื่อมต่อครับ อ่ะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเข้าใจนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ ประเด็นตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น เอ็น ซี เอ็น ซี มันย่อมาจาก normal code พูดง่ายๆว่าถ้าหากสมมุติว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่ได้รับไฟ ไม่ได้รับไฟเลี้ยง หรือว่ารีเลย์ไม่ทำงานนะครับ มันจะทำให้สองเส้นนี้มันจะทำให้มันติดกัน มันจะเป็นลักษณะของเส้นนี้กับเส้นนี้มันจะจับกันแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันโดนไฟเลี้ยงปั๊บ มันจะคลายออกจากกันนะครับ ตรงนี้ไฟสีเขียวก็จะดับ ส่วนไฟแดงๆนี้คือจะเป็นไฟที่เป็นไฟเลี้ยงของรีเลย์นะครับ อ่ะ อันนี้ เอ็น ซี อยู่ในสภาวะปกติเมื่อรีเลย์หรือสวิตช์ไม่ได้รับพลังงานนะครับ หน้าสัมผัส เอ็น ซี จะเชื่อมต่อกับขั้ว คอมนี่เห็นไหมครับสองตัวนี้ทำให้วงจรไฟฟ้าปิดนะครับ และกระแสไหลผ่านได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่รีเลย์ได้รับพลังงาน ส่วนตัวนี้มันจะแยกออกจากกันนะครับ ทำให้กระแสไฟฟ้าหยุดไหลนะครับไอ้ส่วนนี้คือให้นักเรียนรู้ก่อนเฉยๆนะครับ แต่ที่เราจะใช้จริงๆคือตัวนี้ครับ เอ็น โอ ครับ เอ็น โอ คือ normal open หมายถึงเปิดปกติ พูดง่ายๆว่าถ้าเราสั่ง Node mcu ปั๊บมานะครับ ไฟเขียวเนี่ยเขาก็จะติดเลยนะ สั่งมาปั๊บว่าให้ ดี หนึ่ง ทำงานปั๊บติด สอง อันเนี้ยก็จะทำหน้าที่แบบว่าติดกันนะครับ หน้าสัมผัสก็จะ เอ่อเข้าหากันทำให้ ทำให้วงจรของเราเนี่ยมันครบนะครับ เราจะใช้ที่ที่ในโปรเจกต์นี้เราจะใช้ ตัวเนี้ยนะครับ ตัว เอ็น โอ กับ คอม นะครับ สอง สอง สองรูนี้ ส่วน เอ็น ซี เราจะไม่ได้ทำอะไรมันนะ อ่ะ อันนี้คือหลัก เอ่อ เขาเรียกว่าไดอะแกรมเนาะ ในส่วนตรงนี้คุณครูใช้เป็นลักษณะของแบตเตอรี่นะครับ เป็นสัญลักษณ์แทนแบตเตอรี่นะครับ เพื่อใช้ในการเลี้ยงบอร์ดนะครับ Node mcu ของเรานะครับ โดยมันจะเข้าทาง V in นะครับ แล้วก็ขั้วลบก็จะเป็นกาว ตรงนี้นักเรียนอาจจะใช้เป็นอะแดปเตอร์ก็ได้ หรือ power bank ก็ได้นะครับ ใช้เข้าไปนะครับ ตรงนี้ โดยที่แรงดันไฟฟ้าจะอยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ ห้าถึงหก โวลต์เนี่ยได้อยู่นะครับ แต่ปกติเขาจะใช้แรงดันไฟฟ้าที่ ห้า โวลต์ ในส่วนที่เป็นตัวของ เอ่อ Node mcu ก็จะต้อง มันก็จะได้รับไฟเลี้ยงตรงนี้ครับ จาก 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 จากบอร์ดอยู่แล้ว แต่ในอีกฟากหนึ่งครับ ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยงของหลอดไฟ นะครับ ไฟเลี้ยงของหลอดไฟ อ่ะ สรุปแล้วแหล่งพลังงานของเรามันจะมีอยู่สองแหล่งนะครับ ก็คือฝั่งที่มันเป็นเลี้ยงบอร์ดกับเลี้ยงหลอดไฟนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แต่คุณครูทำ ไดอะแกรมให้ดูคร่าวๆก่อนเฉยๆนะครับ ก็ต่อประมาณนี้ครับ เห็นไหมเห็นเส้นนี้ไหมครับ วิ่งมาปั๊บ เสร็จแล้วมันก็จะ ปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อกันตรงจุดนี้นะครับ ถ้าหากสมมุติว่าเมื่อไหร่มีสัญญาณมาจาก ดี หนึ่ง เนี่ยฮะ ดี หนึ่ง สั่งการมาไฟเขียวติดปั๊บตรงนี้ก็จะทำการเชื่อมกันนะครับ หลอดไฟเราก็จะติดนะครับ นี่นะครับ หลักการการวิธีการต่อนะครับ เราจะต่อ V in นะครับ เราจะเข้า ดี หนึ่ง อัน ดี หนึ่ง หรือจะเป็น D อื่นๆก็ได้ แต่ที่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ คือจะเป็น ดี หนึ่ง นะครับ ในพูดง่ายๆว่าตัวเนี้ยมันจะเป็น พอร์ตที่รับสัญญาณ นะครับ คุณจะกำหนด ดี สอง ดี สาม ก็ได้ก็แล้วแต่คุณก็ขยับขยับสายไฟคุณมาใส่ ส่วนกาวนะครับ คุณจะใช้กาวตัวไหนก็ได้นะครับ จะใช้กาวตัวนี้ก็ได้ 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 แล้วแต่ จี เอ็น ดี เนี่ยครับ แล้วแต่เลยนะครับ เอาที่หนูสะดวกนะครับ มันมี สี่ ตัวมั้งที่ครูเห็นในตอนนี้ นะครับ ส่วนไฟนะครับที่ไปเลี้ยงนะครับ ตัว relay นะครับเขาจะใช้ชื่อว่า วี ซี ซี ซึ่ง วี ซี ซี เนี่ย ปกติถ้าเอาตามตัวบทกฎหมายเลยเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันเขียนมา ห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ ซึ่งเราจะต้องต่อที่ V in นะครับ แต่ในกรณีบางกรณีเราอาจจะใช้ สามจุดสาม V สาม V สาม ไอ้ สาม V แล้วก็ สาม เนี่ยก็ได้ มันก็คือไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ก็สามารถทำงานได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ก็คือพูดง่ายๆว่าใช้แทนกันได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาให้มันถูกต้องเลยมันก็จะเป็น ห้า โวลต์ตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้คุณครูได้เขียนคร่าวๆนะครับ วาดรูปคร่าวๆมานะครับ ลายมืออาจจะไม่สวยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีสายคอมมี normal คือส่วนใหญ่จะเหมือนกันนะครับ ถ้าจะเป็นภาษาจีนก็ช่างมัน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะคล้ายๆกันในเรื่องของสวิตช์นะครับ เรื่องของขาตัวนี้ที่จะเป็น เอ็น ซี เอ็น โอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะนี่ครับ ถ้าเราต่อเนี่ยเสียบปลั๊กกับไฟบ้านนะครับ ก็ใครวาดรูป <laughs> คอมนะครับ ก็จะเข้าประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีสวิตช์เส้นนี้กับตัวปลั๊กตัวนี้มันจะวิ่งเข้าหากันเลย แต่นี่เราเอารีเลย์มาทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ ก็จะเพื่อที่จะให้มันมีการจุดต่อจุดเชื่อมกันตรงนี้ อ่ะอันนี้จะเป็นตัวโค้ดนะครับ ตัวโค้ดตรงนี้คือเขียนต่างหากไม่ได้เกี่ยวกับโค้ดของนักเรียนที่คุณครูสอนก่อนคลิปหน้านี้ แต่ว่าอธิบายให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ แล้วเราค่อยเอาไปใส่ในโค้ดตัวที่เป็นตัวหลักของเรา ซึ่งตัวหลักน่ะ คุณครูถ้าจำไม่ผิดคือคุณครูใส่ไว้แล้ว นะครับ คุณครูใส่ไว้แล้ว โดยใช้คำสั่ง เป็นเอ่อ เนี่ยครับ มันจะเป็นเหมือน pin mode แล้วผมใส่ไม่จำไม่ได้ว่าผมใส่เป็นตัวแปรที่ชื่อว่าอะไร อันนี้นักเรียนไปดูเอาเด้อ ทีเนี้ยอันนี้คือการประกาศตัวแปรนะครับ ประกาศตัวแปร เอ๊ะ โค้ด error หรือเปล่าเนี่ย มันน่าจะมีข้างหลังไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตขอดูก่อนนะครับแป๊บนึง อ๋อ มันไม่ได้มี semicolon ด้านหลังเหรอ อ่าอ่าก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีก็ไม่มีนะครับ ถ้ามัน error หนูก็ใส่ semicolon เข้าไปด้วยนะครับ ตรงข้างหลังเนี้ย จริงๆมันควรจะมีนะครับ มันควรจะมีแบบนี้ อ่าเดี๋ยวครูลอง compile ดูซิ อ่ะ จากที่ผมเช็คแล้วนะครับ พอผมใส่ semicolon ด้านหลังปั๊บนะครับ ตรงหลังเลขหนึ่งปั๊บ error ทันที นั้นเราไม่ต้องใส่นะครับ ก็ประกาศตัวแปร define แบบนี้เลยก็ได้ครับ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องมี semicolon ด้านหลังนะครับ โอเค ก็โค้ดถูกต้องแล้วนะครับ โดยผมตั้งค่า pin mode นะครับ เป็น device pin ก็คือผมตั้งที่ ดี หนึ่ง ไว้นะครับ device pin เป็น ดี หนึ่ง เราอาจจะใช้ ดี สอง ดี สาม ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วผมตั้งโหมดให้มันทำหน้าที่เป็น output นะครับ output ก็คือส่งค่าออก เสร็จแล้วพอใน void loop นะครับคำสั่งที่สั่งให้มันเปิดอุปกรณ์จะเป็นคำสั่งนี้ครับ digital write นะครับ digital write นะครับ แล้วก็ device pin ก็คือมันจะหมายถึง ดี หนึ่ง นี่แหละ เสร็จแล้วคำสั่ง high เพื่อเปิดอุปกรณ์ ส่วนคำสั่งปิดก็คือ low นะครับ อันนี้หนูอาจจะต้องเขียนแยก แยก แยกทดสอบดูก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้ภาพการต่อวงจรนะครับ ปกตินะครับสสายไฟเราเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าต่อปั๊บเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยมันจะติดเลยนะครับ ก็คือวงจรมันครบนะครับ มันจะไม่มีสวิตช์ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ มันจะไม่มีอะไรมาขวางกั้นมันนะครับ มันไฟก็จะติดเลยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการนะครับ โดยการต่อไฟดู test ดูแล้วครูก็แอบแกะนะครับ แกะตรงนี้ออกซึ่งอันตรายนะครับ ห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับ แต่อันนี้ให้ดูเป็นกรณีศึกษานะครับ ครูแกะออกเพื่ออะไรเพื่อจะทำขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปคือเอาตรงนี้นะครับ มาใส่นะครับ มาใส่ relay นะครับ ทางฝั่งขวามือของเราเนี่ยเห็นไหมฮะอ่าเข้า COM กับเข้า เอ็น โอ นะครับอ่าทำหน้าที่เป็นสวิตช์เสร็จแล้วอ่าก็จะมีคลิปเนาะอันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ในการต่อให้นักเรียนดูครับ อันนี้คือ <coughs> ผม delay มันสักห้าวิมั้งถ้าจำไม่ผิดเออสามวินะครับดูนะฮะสามวิแล้วมันจะทำหน้าที่อย่างนี้ครับ ดูใหม่ครับ สังเกตไหมครับ ไฟจะติดสีเขียวครับอ่าติดปั๊บนะครับ โดยอีกข้างหนึ่งของมันเนี้ยผมจะเอาไปต่อกับ โดยที่ปลั๊กปลั๊กปลั๊กของหลอดไฟอะครับ ผมจะต่อกับปลั๊กไฟบ้านนะครับ ผมต่อกับปลั๊กไฟบ้านอยู่นะครับ แล้วก็ให้มันผ่านหน้าตรงนี้นะครับอ่าประมาณนี้ ทีนี้ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งอ่าคลิปนี้คือนอกจากเมื่อกี้ที่ผมใช้คอมแล้วมันก็จะอาจจะมีคนที่เข้าใจผิดว่ามันมันไม่ใช่ว่ามีอาจจะมีคนที่เข้าใจผิดหรอกครับ พอดีมันมีเพื่อนเราตอนที่ผมสอนอ่ะเขาเข้าใจเขาเขาไม่เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วไอ้พอบอร์ดพอบอร์ดเราเนี่ยพอ Node mcu เนี่ยเราเราเนี่ยรับค่าเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นนะครับ เราสามารถใช้แหล่งไฟฟ้าอื่นแหล่งพลังงานอื่น เช่นอะแดปเตอร์มือถือ หรือว่าเป็นตัว power bank ก็ได้นะครับ แต่ว่าไฟตัวนี้ยังต้องเชื่อมต่อกับไฟบ้านอยู่นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์กระแสสลับนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมโหลดแป๊บหนึ่ง
อ่ะในส่วนของที่
อ๋อคลิป
เราใช้หลอดไฟ
เจอกันคลิปครับ เห็นไหมครับ จบนะครับ อ่ะ ปิดตั้งมันช้าหน่อยหนึ่งจุดห้าโวลต์ เนี่ยครับ ปึ๊บเนี่ยเอาใหม่
อ่ะในส่วนของที่
โอ้ยยากยากจัง อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค อันนี้คือจะเป็นหลอดไฟสายไฟที่มาจากหลอดไฟ ส่วนอันนี้คือไฟที่ผ่านอะแดปเตอร์ครับที่มันแปลงไฟมาจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะครับ เพื่อไปใช้เลี้ยงบอร์ด Node mcu ของเรา แต่ไอตัวนี้คือจะเป็นไฟที่เป็นไฟของตัวนี้ครับ ตัว หลอดไฟเลยนะครับ
อ่ะในส่วนของที่เราใช้หลอดไฟ
ทีนี้ มาถึงตรงตรงนี้แล้วครับ ในส่วนที่เป็น หลอดไฟหรือไฟที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยผมไม่อยากให้ใช้ เพราะผมกลัวไฟช็อตพวกคุณ นะครับ ดังนั้นแล้ว จากที่ผมนะครับได้จัดทำสไลด์ให้ดูนะครับ ไฟที่ปลอดภัยกับพวกคุณก็คือต่ำกว่า สามสิบ โวลต์นะครับ จะมีความปลอดภัย ผมก็เลยไปซื้อหลอดไฟตรงนี้มาจาก ดี ไอ วาย นะครับ หลอดนี้มาจาก ดี ไอ วาย นะครับ หลอดละ ห้าสิบ กว่าบาทนะครับ ก็มาต่อเหมือนกันแต่ว่าแหล่งพลังงานเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบ ยู เอส บี ซึ่งมีความปลอดภัยนะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ
นะครับ ตรงนี้ที่มันเป็นไฟ
อ่ะหลอดนี้ครับ
สองร้อย
เมื่อกี้
นะครับ
สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ
สองร้อยยี่สิบสี่โวลต์นะครับ มันมีความอันตรายสูงนะครับ
เปิดไฟ อ่ะหลอด
คุณครูก็เลยจะให้นักเรียนใช้ในการทดลองก็คือจะเป็นไฟแบบ ยู เอส บี นะครับ โดยผ่านอะแดปเตอร์นะครับ อ่ะ ลองทดสอบดูก่อนเนาะ
ถ้าเราเสียบ ห้า โวลต์เข้ากับคอมพิวเตอร์เราก็จะติดเลยนะครับหรือว่าเราจะเสียบหลอด
ติดนะครับ ทีนี้ เราก็จะเสียบผ่านอะแดปเตอร์
ที่เป็นพวกเกี่ยวกับชาร์จแบตมือถืออะแดปเตอร์เก่าๆก็ได้ครับ
นะครับ แบบนี้
อันนี้ทดสอบให้ดูนะครับว่ามันติด
ติดนะครับ ตรงนี้ปลอดภัยนะครับ
แล้ว
เพราะว่าใช้ไฟแค่ ห้า โวลต์ซื้อที่ดี
แล้วนะครับ
ไอ วาย
เสร็จแล้วเราจะทำการตัดต่อสายนะครับเป็นการปลอกสายออกมาก่อน
อ่ะ หลังจากนั้นเราทำการปอกสายหุ้มนะครับโดยสาย
สายสีขาวๆครับคือสายที่เราปอก
ยูเอสบีเนาะปกติแล้วถ้ามัน
ปอกสายไฟหุ้ม
เป็นสายพวกโทรศัพท์มันจะมีสี่เส้น
นะครับ
แต่ ถ้ามันเป็นสายอุปกรณ์ตัวเนี้ย มันจะมีเพียงแค่สองเส้นนะครับ ก็คือสายจ่ายไฟ
ทีนี้มันจะมีสองเส้นครับเส้นสีดำหรือเส้นสีแดงเส้นไหนก็ได้นะครับแต่ในตัวอย่างนี้ผมใช้เป็นเส้นสีแดงนะครับ
นะครับแบบนี้ พอปอกเปลือกออกมานะครับ ก็จะเจอสีขาวกับสีแดงเอ้ยสีดำกับสีสีดำเอ้ยสีแดงกับสีดำนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้
ตัดออกมาปั๊บปอกเลยปอกปลอกปลอกสายออกมาครับ
ทำการตัดสีแดงออกนะครับจะตัดสีแดงหรือสีดำก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ปอก
นะครับก็จะปอกปลายสายให้เห็นทองแดงมันหน่อยนะครับเพื่อที่เราจะเอาเข้า
ปลายสายนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีทองแดงโผล่มาประมาณนี้ เสร็จแล้ว
รีเลย์นะครับ
นำ
แทน
ตัวนี้ครับรีเลย์เข้ามาใส่นะครับ
จริงๆตัวนี้เราก็สามารถใช้ได้ถามว่าทำไมเราใช้ได้
โดยเราจะใส่ในช่องที่มันเป็น
เรามาดูครับคุณสมบัติของมันอย่างหนึ่งคือมันจะมีตัวที่มันเป็นเขียนว่า วี ดี ซี อยู่ด้วยนะครับ ไหนล่ะ มันใช้ด้วยกันได้อะครับนักเรียนคือบางตัวมันก็ใช้เป็นเป็นวี
สองตัวนี้นะครับ
ดี ซี
ตัวซ้ายสุดกับตัวกลางนะครับ
มันก็เอาสรุปก็คือใช้ด้วยกันได้อะครับ
หลังจากต่อเสร็จนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมอ้อ
มาต่อเข้าแบบนี้ นะครับ
ถ้าเราสังเกตเห็นด้านหลังนะครับ ก็จะมีในส่วนที่มันจะมีแผงวงจรอยู่ อันนี้คืออะไร
อันนี้ผมอธิบายในส่วนถ้ามันเป็นภาษาจีนมาเราก็สังเกตจากสัญลักษณ์ก็ได้ครับ
คือถ้าอันนี้คือ default นะครับก็คือถ้ามันไม่ได้ติดนะครับสองขานี้สองฝั่งนี้
ว่า default มาทำงานเป็นยังไงนะครับ
นะครับถ้าไม่ได้เลี้ยงไฟมันจะติดนะครับ เขาทำระบุมาไว้ให้เฉยๆนะครับ แต่ว่าเอาละนักเรียนจำแค่นี้ก็ได้ ด้านซ้ายสุดนะครับ ก็ต่อประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเชื่อม กับยัง Node mcu ของเรานะครับ หลังจากเชื่อมสายนะครับ
ผมต่อ
Node
ต่อไฟเข้าไปเลยนะครับ
mcu ของเราเสร็จนะครับ ทีนี้
ผมไม่ต้องอัปโหลดโค้ดใหม่แล้วเพราะว่าผมอัพแล้วผมก็เสียบแค่
ไฟฝั่งนี้นะครับคือไฟเลี้ยงของที่เป็นหลอดไฟนะครับครูจะต่อเข้าโน้ตบุ๊กก่อนเนาะ
ยู เอส บีเข้าไปเลย นะครับ พอดีว่าผมไม่มีอะแดปเตอร์สองอันผมก็เลยใช้คอมพิวเตอร์ผมผ่าน ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์เราเลยนะครับ
ต่อเข้าโน้ตบุ๊กฝั่งนี้
หนึ่งตัวนะครับ
นะครับ
เพื่อต่อไฟ
ตอนนี้หลอดไฟก็ยังไม่ติดนะครับทีนี้ครูจะต่อสาย
หนึ่งตัวนะครับ สอง
นะครับ เข้ากับ
สองเลี้ยงหลอด
ฝั่งนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ Node mcu ได้นะเรียบร้อยแล้วนะครับ
เห็นไหมครับ
อ่ะ ไฟติดแล้วครับ
รีเลย์ทำงานแล้วนะครับประมาณนั้น
สังเกตไหมครับ อ่านี่ไฟสีเขียวดับละ
นะครับ พวกรีเลย์ใช้นานๆไปมันจะเกิด
เห็นไหมฮะ อ่ามันจะประมาณนี้นะครับ
สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ มันไม่ได้พังหรอกครับ แต่มันจะไม่เตะ เราสามารถที่จะเคาะเคาะมันได้นะครับ เอารีเลย์มาเคาะเคาะมัน ถ้าหากมันไม่ทำงานตามที่ เราต้องการนะครับ ทีนี้เมื่อกี้มันมีสไลด์หนึ่งที่ผมข้าม อ่าผมเปิดให้ดู เดี๋ยวนะ สไลด์ไหนเนาะ สไลด์ ปึ้ม เดี๋ยวนะผมข้ามสไลด์ไหนแป๊บนึงนะ หาก่อน อ่า สักครู่นะครับ อ่ะ ลักษณะรีเลย์นะครับ มันจะมีหลายแบบมาก นะครับ มีแบบที่เป็นตัวเดียวเหมือนที่ผมใช้เมื่อกี้ หรือจะเป็นแบบคู่ หรือจะเป็นแบบแปดตัวก็มี นะครับ หรือจะเป็นสี่ตัวก็มี แต่สิ่งหนึ่งที่จะมันจะแตกต่างกันให้เราสังเกตนะครับ เราจะใช้ ถ้าสมมุติเราใช้อุปกรณ์พวก Node mcu พวก Arduino ให้เราใช้เป็นไม่เกินห้าโวลต์นะครับ ห้า วี อะครับ ในการสั่งการมันนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับ พวก ดี ซี พวกไฟอะไรอย่างเงี้ย คือมันหมายถึงว่าไฟที่รองรับกระแสที่รองรับสูงสุดของมัน ถ้าสมมุติเราใช้แค่อ่ายกตัวอย่างเราใช้แค่ห้าโวลต์นะครับ แล้วก็ไฟที่เราเตะเมื่อกี้เนี่ยครับ แค่ห้าโวลต์อย่างเงี้ย มันไม่เกิน สามสิบ โวลต์ ดี ซี ก็ใช้ได้ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หรือไฟบ้านที่ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ โวลต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกัน ไปนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ ใช้ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี อย่างเงี้ยครับ แบบสอง Channel นะครับ ปกติเขาเอาอุปกรณ์เหล่านี้ไปใช้กับหกล้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะไปหา ซื้อมาได้นะครับ ทีนี้ในส่วนต่อมานะครับ ก็ เดี๋ยวนะ ผมให้ดูนะครับแป๊บนึง อ่ะในส่วนของโค้ดเรานะครับอ๋อนี่ไงนะครับ เรา constant ไปแล้วนะครับ เราสร้างตัวแปรที่เป็น relay ไว้แล้ว ชื่อว่า ดี หนึ่ง นะครับ คือจริงๆ การสร้างตัวแปรเนี่ย เราจะใช้ตัวไหนก็ได้ จะใช้ constant int ก็ได้ หรือจะใช้ define เหมือนเอ่อเหมือนคลิปนี้ก็ได้ครับ ขออภัย เหมือนตัวนี้ก็ได้ครับ เป็น define ก็ได้นะครับ ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ทีนี้หลังจากเราสร้างตัวแปรซึ่งในโค้ดนี้ครูยังไม่ได้แก้อะไรนะ แสดงว่าไอ้ที่เธอทำตามวิดีโอก่อนหน้านี้มันมันมีโค้ดนี้มาอยู่แล้วนะครับ หมายถึงว่ามีรีเลย์อยู่แล้ว เราเพียงแค่เอาอุปกรณ์ไปเสียบใส่นะครับ พอไล่ลงมามันใช้คำว่าตัวแปรที่ชื่อว่า relay pin นะครับอ่ะเริ่มต้นมาให้มันปิดรีเลย์ก่อนเลยนะครับ เพราะมันเป็น low นะครับ เสร็จแล้วก็ อ๋อ อันนี้มัน relay test ขออภัย ขออภัย เอ๊ะไหนล่ะ ไม่ใช่ relay test ดิ มันต้องเป็น receive สิ อ่ะโอเคครับลำสดครับ ขออภัยที่ลำผิดก่อนนะครับ อ่ะ นี่ครับ มันมีตัวนี้มาแล้ว Relay Control นะครับ เรากำหนดเป็น ดี หนึ่ง อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นแล้วเราก็มาไล่ลงมาเลยครับ ตัวแปร Relay เป็น Output อ่า void loop นะครับ เสร็จแล้วมาสั่งงานอยู่ตรงไหน เนี่ยครับ แสดงว่าโค้ดเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นให้นักเรียนไปเช็คดูว่าถ้ามันถูก ถ้ามันสั่งเปิดมันจะใช้เป็น high แต่ถ้าสั่งปิดมันจะเป็น low นะครับ เราไปเช็คดูดีๆนะครับเนี่ยเห็นไหมลูกเราสามารถเทียบโค้ดกับที่คุณครูเขียนให้นะครับ แบบนี้ได้นะครับ ไปลองเช็คดูแล้วก็เอาไปใส่กับงานของหนู ถ้าติดขัดตรงไหนค่อยมาแจ้งมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ แต่ว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้ สรุปแล้วอุปกรณ์ที่หนูจะต้องใช้ในการทำโครงงานนะครับ ในครั้งนี้นะครับ คุณครูจะให้ใช้เป็นในส่วนของรีเลย์นะครับ ที่หนูต้องไปหาเพิ่มนะครับอ่าตรงนี้นะครับรีเลย์ตัวนี้นะครับ จะซื้อแบบ สอง ตัว สาม ตัวก็แล้วแต่หนู แล้วก็หลอดไฟนะครับ ขนาด ห้าสิบห้า บาทอยู่ ดี ไอ วาย มีขายครับ เป็นแบบ ยู เอส บี หรือหนูจะสั่ง Lazada ก็ได้นะน่าจะถูกกว่าอยู่นะครับ ที่คุณครูได้ทำการทดลองให้ แต่ไม่อนุญาตให้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เพียงแต่ว่าที่คุณครูทำให้ดูนั้นนะครับว่าอธิบายว่ามันสามารถสั่งงานได้จริง มันทำงานได้จริงนะครับ แต่ว่ามันมีความอันตรายก็คือห้ามทำตามโดยเด็ดขาดนะครับ ให้ใช้เป็นในส่วนของ ห้า โวลต์แทนนะครับ